พี่น้องสวัสดีครับมื้อนี้จะพามาเบิ่งรถไถ ที เก้าสิบ นะครับ <coughs> ที เก้าสิบ กองใหญ่นะครับผมตัวนี้ สภาพเดิมๆนะครับ ยางใหม่สี่เส้นนะครับผม สวยเลยนะครับ รอบๆนะครับ เก้าสิบกองใหญ่เกียร์ขังราคาหกสิบห้าครับผมต่อรองเรื่องทะเบียนนะครับผม เรื่องทะเบียนจุดโอนครบนะครับ รถสวยพร้อมใส่นะครับรถใช้งานเสมอนะครับ รถใช้งานทุกวันนะครับ นะครับสภาพหกแสนหานะครับเล่มทะเบียน อุปกรณ์กะฝาหน้าฝาหลังนะครับ อันนี้จะเป็นจอห์นเดีย จอห์นเดีย เก้าสิบแรงครับผมตัวนี้ จอห์นเดียคันนี้นะครับ เก้าสิบแรง ราคาอยู่ที่เอ่อสี่สิบห้าครับผมต่อรองได้ครับผมเอา ตะกี้ห้องไว้ห้าสิบตอนนี้สี่สิบห้านะครับสี่สิบห้า ครับผมเพื่อผู้อยากได้ไปไทยนะครับแห้งนะครับรุ่นนี้แห้งเลย ใส่ดีนะครับ สี่แสนหาฟันหน้าฟันหลังให้กันครับผม สี่แสนหา นะครับ สนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะครับผม ต่อไปมาเบิ่งเอ่อ ลูกพ่วงนะครับ ลูกพ่วงเอ่อ สามคันแถเหลี่ยมเหลี่ยมครบนะครับแสนเก้านะครับผมแสนเก้า นะครับ นะครับ ก็ ว่าท่าน สมบาผุนะครับผมยังเป็นข่าวสนิมเนี่ยนะครับผม ก็มีใช่ขางเนี่ยครับผุอยู่นะครับใช่ขาง นิดหน่อยเดียวนะครับไม่ใช่ขางนะครับกระบะลูกครับผม ไม่ใช่ขาง ผมเบิ่งรอบๆครับ ฝั่งนี้บ่ผุนะครับเป็นขาบสนิมซื่อๆนะครับ ข้างล่างสวยนะครับผม ข้างล่างนี่ก็ถือว่าโอเคนะครับพื้นก็โอเค ครับ ลูกพ่วงนี่แสนเก้านะครับผม หนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทครับของเต็มชีวิตครบนะครับ แสนเก้านะครับลองสนใจก็ทักกันเข้ามาครับผม ตัวนี้นะครับแสนเก้าครับ แสนเก้านะครับ มาต่อไปครับผม เทเดอร์สลีใส่สามหกสี่เจ็ดหาสิบแรงครับผม อืม สองหมื่นห้าครับ สองหมื่นห้าพันบาทนะครับสลี สลีสองหมื่นห้าครับสนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะครับตัวนี้ โทรเข้ามาได้นะครับเบอร์โทรศูนย์แปดห้าหกเก้าสามหนึ่งหนึ่งศูนย์สามครับตัวนี้ ต่อไปก็จะเป็นเครื่องปลูกอ้อยครับของตางาวครับผม ตรางาวครับปลูกปลูกอ้อยเพิ่งเอามาไว้นะครับเพิ่งเอามา อ้อยนะครับเพิ่งเสร็จนะครับผม ไปใส่ได้เลยครับต้นบ่ต้องเฮ็ดหยัง ครับ ตางาวครับผม ใส่ดีนะครับตัวนี้ปลูกลึก สี่หมื่นครับ สี่หมื่นบาท สี่หมื่นบาทครับผม ต่อไปเป็นอ่า ไอ้ริปเปอร์ใส่ห้าสิบแรงสี่เกียร์ห้าสิบแรงนะครับ สองหมื่น ห้าเอาสองหมื่นพอนะครับ สองหมื่นบาท อืม ผ่านสามเครื่องดีโค้งสี่ครับ สามเครื่องดีโค้งสี่ สภาพสวยลูกปืนเนียนตุกตัวครับผมใช้งานทุกวัน สี่หมื่นสาม สี่หมื่นสามนะครับ นี่ครับตัวนี้ริปเปอร์ ริปเปอร์ดินดานครับผมห้าหมื่นครับตัวนี้ สภาพดีเลยนะครับ เล็บไมโครนะครับผม โค้งไง ขั้น ขั้นอ่า หกพันบาทครับ อย่าง ขั้นครับก็สร้างหกพันบาท ผ่านไทย พี ที ครับผมสามหมื่นสามหมื่นห้าครับสภาพสวยเลยครับเดิมๆ พี ที สามหมื่นห้า นะครับ อันนี้โรตารี่ ภาพย่อยครับ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสอง เอฟ ครับผม ตาช้างครับ ภาพดี อืมใบใบยังสวยเลยนะครับ ใบยังเต็มเลย สามหมื่นสองครับผม สามหมื่นสองพันบาท ตักสองหมื่นครับผม ตัก ปักตักนะครับ ขาดปัญหาครับผมขาด ขาดหนึ่งพันห้าปากตักนี่ปากตักนี่สองหมื่นนะครับปากตักสองหมื่นบาท เอาต่อไปครับสิบล้อ สิบล้อ เอฟ เอ็ม สาม เอ็ม ครับผมสองร้อยสี่สิบแรงครับผม สองร้อยสี่สิบแรง เรียนทีวีชิโอภาษีเต็มครับมีโลบาหลักหอยยางไม้สิบเซนครับผม ยางไม้สิบเซน ยางไม้สิบเซนเลยนะครับ ยางไม้สิบเซนเลยโลบาหลักอ้อยพร้อมมีระบบลากพวงพร้อมนะครับ อืม นี่หกแสนหาครับผมขึ้นเอาไปใส่กันยาวๆเลย อ้อยก็ลากอยู่นะครับ เอา สนใจติดต่อกับเข้ามานะครับศูนย์แปดห้าหกเก้าสามหนึ่งหนึ่งศูนย์สามครับสวัสดีครับ